ทำไมอิติปิโส ถึงเป็นยอดพุทธคุณถูกยกย่องว่าศักดิ์สิทธิ์มากสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ไลสาระชาแนลก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงไขข้อสงสัยปัญหาที่หลายคนสงสัยว่าทำไมบทสวดอิติปิโส ถึงถูกยกย่องว่าศักดิ์สิทธิ์มากมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับบทสวดอิติปิโส แต่ละตัวอักษรจะมีความย่อของหนึ่งบทเช่นอิเท่ากับหนึ่งบทติเท่ากับหนึ่งบทดังตัวอย่างดังจะกล่าวดังต่อไปนี้บทสวดอิติปิโส อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภควาติอิมาจากบทเต็มว่าอิทโธ สัพพัญญุตัญญานังอิจฉันโต อาสวะขะยังอิทธังธัมมังอนุปปโต อิทธิมันตังนะมามิหังอิแปลว่าจงหมั่นภาวนาป้องกันสัตราหอนต้องอินทรีย์ทำให้แคล้วคลาดนิราชภัยรีสิริย่อมมีแก่ผู้ภาวนาติบทเต็มว่าตินโนโย วัตตะทุกขำหาตินนังโลกานะมุตตะโมติโส ภูมิงอติกันโต ตินนะโอคังนะมามิหังติถึงบทนี้ไซ มันภาวนาไว้กันภัยนานาพูดผีปีศาจมิอาจเข้ามาทั้งปอบทั้งหาไม่มาหลอกหลอนปิบทเต็มว่าปิโยเทวมนุสสานังปิโย พรหมานะมุตตะโมปิโย นาคะสุปันนานังปิตินทริยังนะมามิหังปิภาวนานึกสติตรองตรึกอย่าทำใจร้อนสารพัดเมตตาอย่าได้อาวรณ์คูแต่เก่าก่อนเคยได้ใช้มาโสบทเต็มว่าโสกาวิรตะจิตโต โยโสภนาโมสะเทวะเกโสกัปปัตเตปะโมเทนโตโสภะวันนังนะมามิหังโส ภาวนาทุกวันตามกำลังวันป้องกันอันตรายทุกภัยพิบัติสารพัดเหล่าร้ายศัตรูทั้งหลายแคล้วคลาดห่างไกลพระบทเต็มว่าพระชิตาเยนะสัทธัมมาภคะปาเปนะตาทินาพยสเต ปะหาเสนโตพยสันตังนะมามิหังพระจงภาวนากันโรคโรคาไข้เจ็บทั้งหลายศัตรูมุ่งมาดมิอาจทำได้พินาศยับไป ด้วยพระคาถาคะบทเต็มว่าคะมิโตเยนะสัทธัมโมคะมาปิโตสะเทวกังคัจฉมาโนสิวังรัมมังคะตะธัมมังนะมามิหังคะถ้ามันภาวนาโรคภัยโรคาไม่มาย่ำยีจะค่อยบรรเทาหากโรคเก่ามีมิช้ากายีสิ้นทุกสุขาวาบทเต็มว่าวานานิขมิโยตัณหาวาจังภาสติอุตตะมังวานะนิพพาปะนัฏฐายะวายะมันตังนามามิหังวาบทนี้ดีล้ำภาวนาซ้ำๆป้องกันสัตราเหล่าโจรอาธรรมพากันหนีอู้ไม่คิดต่อสู้ออกได้หายไป อะบทเต็มว่าอนัสสาสกะสัตตานังอัสสาสังเทติโย ชิโน อนันตคุณสัมปันโน อันตคามิงนามามิหังอะให้ภาวนากันเสือช้างม้าทำร้ายรบกวนเป็นมหาจังงังสิ้นทางชะบวนจระเข้ประมวลสัตว์ร้ายนานาระบทเต็มว่าระโตนิพพานะสัมปัตเต ระโตโยสัตตโมจะเน รัมมาเปติทะสัตเตโย ระนะจตังนะมามิหังระภาวนาไว้คุณคนคุณใส สารพัดพาลาใช้ป้องกันได้มิให้เข้ามาถูกต้องกายาพินาศสูญไป หังบทเต็มว่าหันยติปาปะเก ธัมเม หังสาเปติปะรังชนังหังสะมานังมหาวีรังหันตะปาปังนะมามิหัง หังให้ภาวนาในเมื่อเวลาเข้าสู่สงครามข้าศึกศัตรูใจหูขั้นครามไม่คิดพยายามทำร้ายเราแรสัมบทเต็มว่าสังคตาสังคเต ธัมเมสัมมาเทเสสิปานินังสังสารังสังวิคาเตติสัมพุทธันตังนะมามิหังสัมภาวนาตรึกช่างดีพิลึกท่านให้รำพัน เมื่อจะเข้าสู่เหล่าศัตรูสภะหมดสิ้นด้วยกันพ่ายแพ้ฤทธิ์มาบทเต็มว่ามาตาวะปาลิโต สัตเตมานะลัทเถ ปะมัตถิโต มานิโตเทวะสังเคหิมานะคาตังนามามิหังมาภาวนาไว้ถ้ามันเสกไซทุกวันยิ่งดีแก้คนใจแข็งมานะแรงมีใจอ่อนทันทีไม่เย่อไม่หยิ่งสัมบทเต็มว่าสัญจะยังปารมีสัมมาสันจิตตวาสุขมัตตโนสังขารานังขยังทิสวาสันตะคามิงนามามิหังสัมสำหรับบทนี้ตำรับเก่าชี้ว่าดีจริงๆสำหรับเสกยาปัญญาดียิ่งสุดจะหาสิ่งใดมาเปรียบปราณพุทธบทเต็มว่าพุทธิตวาจะตุสัจจานิพุทธชาเปติมหาชนังพุทธชาเปนตังสิวังมะคังพุทธเศรษฐังนามามิหังพุทธภาวนาไปเสนียดจันไร มิได้พ่องพานอุปสรรคไรไร ก็ไม่คะคานแสนจะรำคาญให้มันภาวนาโทบทเต็มว่าโทติลาเค จะโทเสจะโทติโมเห จะปานินังโทตะเกละสังมหาปุญญังโทตาสวังนามามิหังโทภาวนาไว้กันเสือช้างได้ทั้งสุนัขหมาใช้ป้องกันภัยสัตว์ร้ายนานาไม่อาจเข้ามา ย่ำยีบาทา และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ